เอ่อ มา ถอด
พูดเรื่องอะไรคะบอกอาจารย์
เขาโดนคุณใส่เขาบอกเขาโดนคุณใส่
เอา
อ๋อ
ขอขออนุญาตลงไปเวียนทันนะเออเอาหันหลังมา เออตัดแป้งนะ ปวดตรงไหนลูกเอ้ยปวดตรงไหนพี่
ข้างหลังค่ะ
ข้างหลังตรงไปอีก จุดไหนอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก อ๋อโอ้โหลงมาลงมาลงมาพอแล้วไกลเกินพอพอ มาสุดล้อมานี่มาเดี๋ยวนี้อ้าวปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน หลังจุดเดียวเหรอตรงไหนอีก
ตรงหัว
หัว ไปหาใครมาบ้าง
ไป
ทั้งพระฆราวาสมายัง
ไปมาแล้วค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นอะไร
เจ้ากรรมนายเวร
อ้าวแล้วใครบอกดูคุณใส่
เขา
ฮะ
เขาบอกว่าโดนคุณใส่
อ๋อตัวเราเราเราคิดว่าเราโดนคุณใส่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไปแก้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ห้าปีค่ะ
ห้าปีแล้วนะน้องแต่ไม่เป็นไรเรามีฮีโร่ เรา <laughs> เจอมาฮีโร่วันนั้นเลยเลยอ่ะขออนุญาตเราไปพิธานนะสองคนนะ ปวดมากไหมปวดมากไหมปวดตรงไหน ปวดหลังและตรงไหนอีกหัวเหรอ
หลัง ก็หัวค่ะ
อ้าวอัดพลังเลยลูกลุย เออ นี่รู้จักน้องเขาน้อยไปเขามาจากคุณลุ้นนะ เออ เดี๋ยวจันนี้จะเป็นเล่นหนังต่อแล้วคุณน้องเขา อ่ะขอยังลูกอ้าวเป็นไงหายยัง เดินดูดิเดินก่อน
บอกว่า
เออเดินก่อนเดินก่อน
หายทุกคน
เดินก่อนเดินก่อน
อาจารย์วน
ดีไหม หายปวดยัง ฮะ
ดีขึ้นค่ะ
เออไปเปิดสำนักนะ ฮะ ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นค่ะ
เออ ดีขึ้นไหมหายโล่งแล้วไหม
นิดนึงค่ะ
เออเอาไปทำหายยังไง หายยัง
มันยังมึนๆอยู่
มันเป็นยังไงล่ะ เลยพี่ฟังเป็นยังไงอ่ะ
มัน
นะ
มือเขาแบบอ่องกองใช่ไหม
เวียนหัว
เออเออ
มันอ่องๆเออ
อ่องอ่องเออเออ
เออค่ะ
นี่เอาเอาเออเอาแปลงคอดูดิเอาเอา เออ ดีไหม
ไปตีใส่ก็จะอ้วก
เนี่ย
ใส่ไปก่อนค่ะใส่ไปก่อน
ใช่ไหมคะ
อ่ะดีขึ้นไหม
มันหนัก
ก็ ดีค่ะ มันบอกไม่ถูก
เป็นยังไง อ่ะหันหลังมาดิหันหลังมา
หันหลังไป
เป็นอะไร
Teraz wybierać.
ดูไหนเด็กๆอ่ะ อาการเรานี่ มึนงง หน้ามืดจะเป็นลมอะไรประมาณนี้ไหม เป็นบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
แต่แต่รู้สึกมันจะมึนมันจะงง มันเหมือนกับ
มันเหมือนมีคนเอา
มึนงงเดี๋ยวนะมันจะมึนมันจะงง และมันเหมือนหน้ามืดจะเป็นลมอะไรประมาณนี้ไหม
มันเหมือนเอาเหมือนมีคนเอามีดมาแทงหัว
แล้วตอนนี้หายยัง ปวดอยู่ไหม
ไม่เป็นค่ะ
เออดีแล้วน้องก็ช่วยเลย น้องมาจากคุณรุ่น <laughs> เนี่ยอาจารย์ทั้งนั้นนะที่มาเนี่ยไม่ธรรมดานะ <laughs> แฝงตัวมาทั้งนั้น <laughs> อ้าว อันนี้เขาโดนพวก นี่ผมคุยกับคุยกับพญานาคนะที่คุ้มครองพี่นะเขาเป็นพ่อพี่นะ เรารู้อยู่หรือเปล่าว่าเรามีพญานาคคุ้มครอง เคยฝันถึงงูไหม งูใหญ่ไหม แล้วท่านมาทำไม ท่านไม่ได้มาทำร้ายใช่ไหม
มากัดค่ะ
ฮะ
มากัด
มากัด
มากัดคือ
มากัด
มากัด
เหมือนแบบ เหมือนจะมาฉกอะไรอย่างเงี้ยมากัดอย่างเงี้ย
ก็ร่างกายเรามันโดนพวกลมเพลมพัดนะ พี่ว่าท่านมาช่วยนะเพราะพี่ก็คุยกับท่านท่านบอกท่านมาช่วย ปัดของไม่ดีออกไปไงเข้าใจไหมเหมือนพญานาคเขาคุ้มครองเราอยู่อ่ะเข้าใจปะ กัดเราก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วตัวเราโล่งปะล่ะ อ้าวเห็นไหมก็กัดไอ้พวกของไม่ดีอ่ะออกไปอ่ะเข้าใจไหมไม่ใช่กัดแล้วน่ากลัวแล้วตายเลยอย่างเงี้ยในความฝันรู้สึกว่ากัดแล้วตัวเราโล่งไหม
ค่ะ
อ้าวถูกแล้วเห็นไหม อ้าว
ยังไงต่อค่ะ
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
ทำบุญใส่บาตรสักร้อยนึงก็หายแล้ว ขวานฟันเลยนะขับออกให้หมดดีไหม เจออาจารย์พี่นะเดี๋ยวอาจารย์พี่จะจัดการอีกรอบนึงนะ เอ้าโล่งไหม เดินดูที่โล่งไหมใส่บาตรสักร้อยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วโล่งหมดแล้วดีเปล่า
ดีขึ้นเยอะค่ะ
ดีขึ้นเยอะยังไงเอาเราเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยมันเยอะยังไง
มัน มันรู้สึกมันเบา
เบายังไง
มันเบาขึ้น ตอนแรก
เอานู้นหันไปทางนู้นเออเอายังไงตอนแรกยังไง
ตอนแรกมันอึดอัดอะ
อืม เป็นทุกข์มาห้าปีแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และและไปแก้ไขยังไงไปโรงพยาบาลไหมยัง
ไปมาแล้วค่ะ
คุณหมอเขาว่าเป็นอะไรไม่ต้องบอกชื่อโรงพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เห็นไหม อ่าคุณหมอบอกไม่เป็นไร แต่เราก็ยังปวดอยู่ถูกต้องไหม
มันจะเป็นแค่บางช่วง
เออ
อย่างวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจ มันพระมันโกนก็หนักถูกต้องไหมปวดมากไหมมันพระมันโกน
มันมากค่ะ บางทีคือแบบมันหาสาเหตุไม่เจอแบบอยู่ๆมันก็ปวดหัวขึ้นมาเลย
แล้วมันก็แก้ไม่ออกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมารู้จักที่นี่ได้ไง มาจากสินแสไหนเนี่ย
น้องค่ะ น้องพามา
น้องไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ฮะ
เนี่ยนั่งบนเก้าอี้เนี่ยยกมือสิ
อ๋อ เคยมาเหรอน้อง
ไม่เคย
อ๋อ ไม่เคยมา ถูกใจไหมล่ะมาที่เนี่ย นะ
ดีค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
เออ เอาพูดตามนะ คาถานี้ต้องจำไว้ให้ดี <laughs> หัวเราะอะไรล่ะ เออ เอาอิ่มจัง พูดสิ
อิ่มจัง
ตังอยู่ครบ
ตังอยู่ครบ
อ้าวช่วยฟรีอยู่แล้วนะจะได้สบายใจ อ่าโชคดีนะน้องอย่าลืมไปทำบุญนะ
ค่ะ
เออทำบุญ